ในที่สุดสงครามรถยนต์ไฟฟ้านั้นก็ได้ก้าวข้ามผ่านปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งในปีนี้นะครับ สงคราม EV ในปี สองพันยี่สิบหก มีจุดเดือดแตกหักขึ้นมาหนึ่งอย่างก็คือแบตเตอรี่ Solid-State นะครับ อาจจะไม่ได้อยู่ในห้องแลบอีกต่อไปแล้ว สมรภูมิยานยนต์ของรถยนต์ไฟฟ้าปี สองพันยี่สิบหก นะครับ เปิดฉากขึ้นอย่างดุเดือดเลยก็ว่าได้ ใครจะคาดคิดนะครับว่าล่าสุดรายงานที่สั่นสะเทือนวงการเลยก็ว่าได้ การทดสอบแบตเตอรี่ All Solid State ประสบความสำเร็จแล้วก็พร้อมใช้งานจริงได้แล้วนะครับ ที่สำคัญคือมันไม่ใช่แค่ข่าวลือ หรือคำมั่นสัญญาว่าต้องรอ สามถึงห้า ปีแบบค่ายอื่นนะครับ เหมือนที่เราเคยได้ยินมาตลอด แต่นี่คือเทคโนโลยีที่กำลังจะลงถนนในรถที่วางจำหน่ายจริงในไตรมาสนี้แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่าถึงเรื่องราวของ All Solid State ของค่ายนี้กันนะครับ แล้วก็ความเป็นไปได้ที่จะใช้งานจริง แล้วก็ที่เขาบอกว่าประสบความสำเร็จแล้วเป็นไปแบบไหนกันนะครับ วันนี้เราจะมาค่อยๆไล่เลียงให้ท่านผู้ชมนั้นได้ฟังกัน แต่ก่อนที่เราจะไปดูความน่าตื่นเต้นนะครับ วันนี้แอดมี gadget ตัวแรงราคาคุ้มมาฝากกันนะครับ นั่นก็คือ Redmi Watch ห้า Active Smart Watch ที่สเปคโหดจนแบรนด์อื่นต้องมองแรง แบตอึดจัดชาร์จทีเดียวอยู่ได้นานถึง สิบแปด วันเลยนะครับ หน้าจอใหญ่สะใจ สอง นิ้วสู้แดดจ้า ความสว่างอ่านไทยได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แจ้งเตือนครบ แถมยังโทรเข้าโทรออกรับสายผ่านนาฬิกาได้เลย วัดหัวใจออกซิเจนในเลือด แล้วก็กันน้ำลึก ห้าสิบ เมตรแบบสบายๆ ทั้งหมดนี้เนี่ยราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้าใครหาของคุ้มค่าตอนต้นปีนี้นะครับ สามารถกดสั่งซื้อที่ตะกร้าหน้าช่องของเรานั้นได้เลยนะครับ โดยบริษัทที่ออกมาประกาศในครั้งนี้นะครับ มีชื่อว่า Donut Lab ผู้ที่ทำลายขีดจำกัดนับทศวรรษของโลก บริษัท Donut Lab ได้ออกมาประกาศความสำเร็จในการสร้างแบตเตอรี่ Solid State ได้สำเร็จแล้วนะครับ ซึ่งถือเป็น All Solid State ของแท้ที่ไม่ใช่กึ่ง Solid State แบบค่ายจีน โดยมีคุณสมบัติที่ทิ้งห่างลิเธียมไอออนชนิดที่เรียกว่าไม่เห็นฝุ่นเลยทีเดียว Energy Density หรือว่าความหนาแน่นของเขานะครับ ประมาณ สี่ร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมง ทำให้รถนั้นวิ่งได้ไกลขึ้นมหาศาล ในขณะที่น้ำหนักรถนั้นกลับสวนทางเบาลงนะครับ ชาร์จ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เขาเคลมไว้ว่าใช้เวลาเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นนะครับ โอ้โห ตรงนี้ถือว่าลบภาพจำในการรอชาร์จนานๆตามสถานีไปได้เลย อายุการใช้งานนะครับ หนึ่งแสน รอบ ทนทานจนแทบจะอยู่ได้ตลอดการใช้งานของรถโดยไม่เสื่อมสภาพนะครับ ทนทานทุกสภาพอากาศใช้งานได้ตั้งแต่ลบสามสิบ องศาไปจนถึง หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส โดยคงประสิทธิภาพได้ดีถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ความปลอดภัยก็สูงสุด ตัดปัญหาไปเลยในเรื่องของการลุกไหม้ หรือว่าระเบิดแม้แบตเตอรี่จะเสียหายแบบลิเธียมไอออนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากๆที่ Donut Lab เขามาประกาศแบบนี้ออกมานะครับ ซึ่งรถยนต์คันแรกนะครับที่ค่าย Donut Lab ทำนั้นเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับที่ชื่อว่า VergeTSPro รถ production รุ่นแรกของโลกที่ใช้แบตเตอรี่ Solid-State ได้สำเร็จแล้วนะครับไฮไลท์ที่โลกนั้นต้องจารึกก็คือแบตเตอรี่นี้ถูกนำมาติดตั้งจริงในมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแล้วในรุ่น VergeTSPro ซึ่งพร้อมส่งมอบแล้วด้วยนะครับใน quarter ที่หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบหก นี้เลยนะครับ มันทำให้รถรุ่นนี้ชาร์จไวมากๆไม่ถึง สิบ นาที แล้วก็วิ่งไกลได้ถึง หกร้อย กิโลเมตรเลยนะครับ ต่อหนึ่งการชาร์จ โดยที่ลูกค้าจองไว้จะได้รับการอัปเกรดเทคโนโลยีนี้แบบไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับ โอ้โห ตรงนี้ Donut Lab กับ VergeTSPro เนี่ยถือว่าทำเรื่องเหลือเชื่อมากๆเลยนะครับ ซึ่ง Donut Lab นะครับเขาก็แถลงยืนยันว่าราคาแบตเตอรี่นี้เนี่ยต่ำกว่าลิเธียมไอออนนะครับตั้งแต่วันแรก เพราะว่าใช้วัสดุที่หาได้ทั่วไปไม่ต้องพึ่งพาแร่หายากแบบค่ายจีนนะครับ แล้วก็ยังร่วมกับ Watt Electric เพื่อสร้างแพลตฟอร์มรถยนต์ไฟฟ้าด้วยนะครับ ให้ค่ายรถยนต์อื่นๆนำไปใช้ได้ทันทีในอนาคตนะครับ นั่นก็หมายความว่าการที่เขาไปใช้ในมอเตอร์ไซค์นั้น มีโอกาสที่จะไปใส่ในรถยนต์อย่างแน่นอน Donut Lab นะครับประกาศสวนทางว่าของเรานั้นจะถูกกว่าลิเธียมไอออนตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้แร่หายากแต่ว่าใช้วัสดุที่หาได้ทั่วไปนะครับ แถมยังไม่ต้องใส่ระบบหล่อเย็นให้วุ่นวายนะครับ เพราะว่ามันไม่ติดไฟ นี่คือการตบหน้ายักษ์ใหญ่ที่เคยบอกว่าเทคโนโลยีนี้แพงจนจับต้องไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเขาทำราคาได้ถูกจริง เตรียมบอกลาเครื่องยนต์สันดาปแล้วก็ อี วี ยุคเก่าไปได้เลยนะครับ แล้วก็มีคำถามว่าทำไมราคาถึงช็อกวงการ เทคโนโลยีใหม่นะครับในราคาเดิม เดิมทีนะครับ VergeTSPro นั้นก็ขายในราคานี้อยู่แล้ว แต่พอเปลี่ยนมาใช้แบตเตอรี่ Solid State เขากลับไม่ได้บวกเงินเพิ่มเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นคำพูดที่ยืนยันเดียวกันกับที่ ซี อี โอ พูดนะครับ ว่าต้นทุนการผลิต Solid State ของเขานั้นถูกกว่าลิเธียมไอออนนั่นเองนะครับ รุ่น ที เอส Pro ของเขาในรุ่น Verge นะครับ เริ่มต้นเพียงแค่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ดอลลาร์นะครับ หรือประมาณ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาท โดยรุ่นแบตเตอรี่ Solid State ของเขานะครับ ไม่มีการบวกเพิ่มนะครับ มีการเปลี่ยนให้ลูกค้านั้นฟรีได้เลย แล้วที่สำคัญนะครับ การรับประกันแบตเตอรี่หรือว่า battery warranty ของ Verge นะครับ ได้ประกาศรับประกันแบตเตอรี่ Solid State นานถึง สิบ ปีนะครับท่านผู้ชม หรือว่า สองแสนห้าหมื่น กิโล แล้วแต่ระยะใดหนึ่งถึงก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงกว่ามาตรฐานรถยนต์ไฟฟ้าของ อี วี จากประเทศจีนทั่วไปนะครับ ที่มักจะอยู่ แปด ปี หรือว่า หนึ่งแสนหกหมื่น กิโล และเขาก็มั่นใจมากกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ว่าจะเสื่อมน้อยกว่าอย่างมากเลยทีเดียวตลอดช่วงระยะเวลาการรับประกันของเขานะครับ เรียกว่าค่าย Donut Lab ที่ทำรถ VergeTSPro นั้นมาแรงจริงๆนะครับ ในการรับประกันแล้วก็การทำราคาที่เรียกว่าช็อกวงการเลยทีเดียว ซึ่งทางเรานะครับก็ไปวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือของข่าวนี้นะครับ หากถามว่าข่าวนี้น่าเชื่อถือแค่ไหน มีผลกระทบกับค่ายจีนมากไหม ต้องขอบอกว่านี่คือระดับที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดที่สุดนะครับ ในด้านของความน่าเชื่อถือ เพราะว่า Donut Lab คือบริษัทลูกของ Verge Motorcycle นะครับ เป็นแบรนด์ที่มีตัวตนอยู่จริง แล้วก็ขายรถไปแล้วทั่วโลกนะครับ การประกาศกลางงาน ซี อี เอส สองพันยี่สิบหก นะครับ พร้อมเปิดตัวเลขการส่งมอบรถในอีก เก้าสิบ วันข้างหน้า คือการเอาชื่อเสียงทั้งหมดมาเดิมพันเลยทีเดียวนะครับ Donut Lab แล้วก็ Verge Motorcycle เพิ่งจะประกาศเปิดตัวเทคโนโลยีตัวนี้ออกมานะครับ ในงาน ซี อี เอส สองพันยี่สิบหก ที่ลาสเวกัสเมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันยี่สิบหก ที่ผ่านมานี้เองนะครับ เรียกว่าสดๆร้อนๆเลยกำหนดการส่งมอบของเขาก็มีความชัดเจนสูงนะครับ เขาใช้เวทีนี้ประกาศว่าลูกค้าที่สั่งจองรถ Verge รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นะครับ จะได้รับรถที่ใช้แบตเตอรี่ Solid State ตัวใหม่ ภายในไตรมาสที่ หนึ่ง ของปี สองพันยี่สิบหก หรือว่าภายในเดือนมีนาคมนี้แล้วนะครับ ซึ่งเป็นการตัดหน้าค่ายรถทุกค่ายที่ยังโชว์แค่ concept car อยู่เลยนะครับ โอ้โห ตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อจริงๆนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ สเปคที่ดีเกินจริง อย่างเรื่องการชาร์จภายใน ห้า นาที หรือว่าเรื่องความทนทาน หนึ่งแสน รอบนะครับ ก็ยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามสำหรับนักวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ระบบโครงสร้างพื้นฐานในการชาร์จอีกด้วยนะครับ ว่าจะรองรับพลังงานมหาศาลนี้ได้อย่างไร โดยไม่เกิดความร้อนสะสมนะครับ รวมถึงเสถียรภาพการผลิตจำนวนมากหรือว่า mass production ที่ยังรอการพิสูจน์จริงบนท้องถนนนะครับ Donut Lab แล้วก็บริษัทแม่อย่าง Verge Motorcycle นะครับ มีต้นกำเนิดมาจาก
At Verge,
ประเทศฟินแลนด์ นั่นเอง
we aren't here to follow trends.
บทสรุปนะครับ จุดจบของเครื่องยนต์สันดาปเลยหรือไม่นะครับ ผู้บริหาร Donut Lab ทิ้งท้ายไว้อย่างน่าสนใจจริงๆ ว่านี่คือจุดเปลี่ยนที่จะทำให้เครื่องยนต์สันดาปกลายเป็นสิ่งไม่จำเป็นอีกต่อไป หรือว่าอาจจะเป็นจุดจบของ อี วี ยุคเก่าเลยก็ได้ เพราะว่าข้อจำกัดเดิมๆของ อี วี นั้นได้ถูกทำลายลงหมดแล้วนะครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้า Donut Lab ตัดสินใจไม่เก็บเทคโนโลยีนี้ไว้ในแบรนด์ตัวเอง แต่เลือกที่จะขายลิขสิทธิ์ แล้วก็จับมือกับพันธมิตรค่ายยักษ์ใหญ่อย่างโตโยต้าหรือว่าเจ้าตลาดฝั่งจีนขึ้นมาจริงๆ อะไรจะเกิดขึ้นนะครับ นี่ไม่ใช่แค่การอัปเกรดรถยนต์ธรรมดาแล้ว แต่มันคือการล้างกระดานธุรกิจแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบเดิมนั้นทิ้งไปเลยนะครับ โดยเฉพาะประเด็นที่คนไทยนะครับ เราบ่นมากที่สุดในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาคือเรื่องการรอคิว การชาร์จแบตเตอรี่ตามสถานีชาร์จเป็นเวลายาวนะครับ บางคนต้องรอ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเพียงเพื่อจะชาร์จให้พอวิ่งไปถึงจุดหมายถัดไป แต่ถ้าเทคโนโลยี Solid State ที่ชาร์จ ห้า นาทีของ Donut Lab ถูกนำมาใช้รถในบ้านเรา หรือว่าใช้ในวงกว้างเมื่อไหร่นะครับ พฤติกรรมคนจะเปลี่ยนไปตลอดกาล การชาร์จรถ อี วี จะไวเท่ากับการเติมน้ำมัน หนึ่ง คัน ในเวลาไม่เกิน ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ Donut Lab กำลังจะทำให้คำว่ารออีก ห้า ปีของค่ายโตโยต้ากลายเป็นอดีตไปแล้วนะครับ แล้วคำตอบที่แท้จริงกำลังจะอยู่ในท้องถนนในอีกไม่กี่เดือนภายในไตรมาสแรกนี้แล้วนะครับ ถ้าแบตเตอรี่นี้ทำงานได้จริงตามสเปคแม้เพียงแค่ แปดถึง เก้า สิบเปอร์เซ็นต์
More than hundred O E Ms globally
นั่นหมายความว่ายักษ์ใหญ่ของโลกอย่าง
are currently in the process of upgrading their product roadmaps.
บีวาย ดี หรือว่า Tesla หรือ ว่าค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นทั้งหมด อาจ ไม่มีที่ยืนอีก
And that brought us
ต่อไปเลยก็ได้นะครับ
to the next problem,
ซึ่งวันนี้เนี่ย
because even with a revolutionary motor, the entire E V experience is still limited by one component,
เราก็มาไล่เลียง เรื่องราวทั้งหมดให้ท่านผู้ชมฟังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เราก็ฝากเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นไว้ประมาณนี้
the battery.
ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าคุณชอบข้อมูลประมาณ
Range,
นี้นะครับสำหรับวันนี้
charge time, cost,
สวัสดีครับ
weight, and lifetime, all limitations. So today, we are doing what we did with the motor. We are changing the baseline.